สายดินนะครับ สายดินอยู่ตรงไหน สายดินใต้ถังสายดินใต้ถังก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่โครงถัง โครงถังก็คืออยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านแถวฝาหลังเครื่องครับ เขาจะจ้ำสายเส้นนี้ไปอยู่ที่ฝาหลังเครื่องด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นเหล็ก แล้วเราก็จ้ำจากส่วนที่เป็นเหล็กหลังเครื่องลงไปลงดินเลยนะครับ โดยใช้แท่งกราวตอกลงไปในดินครับ แท่งกราวทองเหลืองครับ ส่วนตรงนี้ก็มอเตอร์เดนน้ำทิ้ง ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็คือมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ ใช้สายสามเส้น เทาน้ำตาล เหลือง นี่คือมอเตอร์เดนน้ำทิ้ง ส่วนตรงนี้ intake valve วาล์วน้ำเข้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ วาล์วน้ำเข้า ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อน ฟ้าสว่าง light blue แล้วก็สีเทา สีเทานี่คือสาย common ครับ ส่วน gray จี อาร์ gray สีเทาเป็นสาย common นะครับ สาย common มันก็จะมาจากบอร์ดควบคุมนะครับ วิ่งออกมาเนี่ย แล้วก็จ้ำออกมาเป็นสีเส้นอย่างนี้ครับ gray นี่ไฟก็จะวิ่งออกมาจากบอร์ดควบคุมอย่างนี้นะครับ เทานะครับ มาจากไหนครับ มาจากนี่ครับ รีเลย์นะครับ ต่อจ้ำสองเส้นนี้เข้าหากันนะครับ ไฟ เอ ซี เส้นหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งมาที่ จุดจ้ำสี่เส้นนี้ครับ ส่วนไฟ เอ ซี อีกเส้นหนึ่งก็จะต่อตรงๆเข้าไปในแผงควบคุมเลยนะครับ ต่อไปที่ขา ที หนึ่ง ของไตแอกทุกทุกตัวครับ ส่วนถ้าใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ repair m c u blogspot dot com คลิกเข้าไปเลยครับ เข้ามาหน้าซ่อม and เอ็ม ซี ยู ครับ จากนั้นคลิกซ่อมครับ จากนั้นคลิกแถบลากลงมาเลยครับ ลากลงมาในโหมดเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มาคลิกอ่านการทำงานได้นะครับ ตอนที่ สิบเอ็ด สีของสายไฟและการทำงาน คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นคลิกแถบล่างลงมาครับ ก็จะมีวิดีโอให้ชมนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับให้อ่านกันที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ